สวัสดีครับ อยู่กับช่อง Tongoo นะครับ วันนี้ก็มาในแบบว่าแปลกๆหน่อยนะครับ เพราะว่าผมพากย์เสียงในคอมครับทุกคน ทำคลิปในคอมครับคลิปนี้ก็ค่อนข้างใช้เวลานานเลยครับทุกคน วันนี้ผมก็จะมาเล่นเกม Y8 เพื่อหาช้างที่แข็งแกร่งที่สุดในก้านกล้วยครับทุกคน มันเป็นเกม Y8 ของก้านกล้วยนะครับทุกคน อันนี้ก็จะแบบว่าให้เลือกภาษาก่อนครับ ผมก็จะเลือกเป็นภาษาไทยนะครับทุกคน เลือกเสร็จก็จะแบบว่ามีวิธีการเล่นแบบขั้นตอนแบบผู้เล่นที่1แบบว่ากด WSD เลื่อนขึ้นเลื่อนลงแล้วก็ปล่อยช้าง ผู้เล่นที่2ก็กดขึ้นลงแล้วก็ปล่อยช้างเหมือนกันอะไรประมาณนี้ครับ วิธีการเล่นที่2ก็คือแบบว่า ผมก็รอจนกว่า แบบว่าเหมือนก้านกล้วยจะเต็มอะไรสักอย่าง ผมก็อันนี้ผมก็ไม่ค่อยได้อ่านนะครับทุกคน ผมก็แบบข้ามๆไปเลยครับทุกคน แบบว่าผมไปเร็วเลยนะครับทุกคนอันนี้วิธี3ก็แบบคือการให้คะแนนคือตั้งค่า วิธี4ก็คือแบบว่าถ้าเกิดเก็บงาหรือว่า งาก็จะเป็นงานิน แล้วก็จะเป็นแหวนก็จะเป็นก้านกล้วย ดาบก็จะเป็นติ่งรู มะพร้าวก็จะเป็นไอ้รถถังครับทุกคน แล้วเราก็จะมาเริ่มกันเลยครับ อันดับแรกผมก็จะเอาก้านกล้วยมาวัดกับมะโหนกก่อนนะครับทุกคน ไอ้ก้านกล้วยจะฝั่งพม่าก่อนนะครับทุกคน ส่วนมะโหนกจะฝั่งตาวะหูนะครับทุกคน ปล่อยแล้วทุกคน ทุกคนคิดว่าใครชนะครับทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นก้านกล้วยอยู่แล้วครับทุกคน เพราะว่าก้านกล้วยเป็นพระเอก ได้ฝึกซ้อมมากับแบบว่าพวกตามะหูน่าจะชนะพวกมะโหนกนะครับ เพราะว่าไม่ได้ฝึกซ้อมอะไรสำหรับผมนะครับทุกคน ต่อไปชบาแก้วกับก้านกล้วยครับ อันนี้ผมก็ว่าก้านกล้วยชนะ แต่ก็ผมเคยพูดในคลิปแบบว่าจัดอันดับแล้วว่าก้านกล้วยยังไงก็แพ้ชบาแก้ว เพราะว่ายังไงเราผู้ชายอย่างเราเราก็คงแพ้ผู้หญิงครับทุกคน <laughs> ต่อไปก็จะเป็นก้านกล้วยแล้วก็เจ้าเสริมนะครับทุกคน เจ้าเสริมก็จะเป็นช้างที่ตัวน้อยมาก ยังไงก็แพ้ก้านกล้วยอยู่แล้วครับทุกคน ยังไงก็สู้ก้านกล้วยไม่ได้ครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเจ้าบักอึดแล้วก็เจ้ามะโลงนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นรู้ๆกันอยู่ครับ มะโลงแบบเป็นช้างที่แบบตัวใหญ่ที่สุดในกลุ่มของแก๊งของ ไอ้แก๊งของมะโลงเองนะครับ ก็จะมีพวกมะโหนกแล้วก็บักอึดแล้วก็เจ้าเสริมครับ แก๊ง4คนเขา ยังไง มะโลงก็ชนะอยู่แล้วครับทุกคน ชิวๆครับมะโลง ต่อไปก็จะเป็นไอ้ชบาแก้วแล้วก็เจ้าเสริม เอ้ยไม่ใช่ บักอึดแล้วก็เจ้าเสริมนะครับทุกคน ยังไงผมว่าเจ้าเสริมแพ้อยู่ดีครับ เพราะว่าบักอึดก็ค่อนข้างตัวใหญ่กว่าเจ้าเสริมครับทุกคน แต่ก็ผมก็ชอบเจ้าเสริมกับบักอึดนะครับ เพราะว่าการสไตล์แบบว่าเขาแบบว่ากวนๆโอ้ยดีครับทุกคน แล้วก็จะเป็นต่อไปก็จะเป็นชบาแก้วแล้วก็เจ้าเสริม อันนี้ก็ไม่ต้องบอกครับทุกคน ผมว่าในเกมก้านกล้วยปล่อยก้านกล้วยแบบนี้ ผมว่ายังไงเจ้าเสริมก็เป็นช้างที่อ่อนแอที่สุด ในเกมนี้ครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นเจ้ามะโรงแล้วก็เจ้ามะโหนกนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นแบบว่ายังไงมะโรงชนะอยู่แล้วหัวหน้าแก๊งนะครับ ยังไงก็ชนะอยู่แล้วครับทุกคน อันนี้ผมก็ปล่อยเจ้ามะโรงอีกตัวหนึ่งเพราะว่ามันจะซ้ำเจอกับบักอึดนะครับ ผมก็จะให้บักอึด2ตัวได้เจอกันนะว่าฝั่งพม่าหรือฝั่งอยุธยาจะเป็นฝ่ายชนะครับทุกคน มาดูกันครับว่าฝ่ายพม่าหรือว่าฝ่ายอยุธยาของมะอึดจะเป็นฝ่ายชนะนะครับทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นฝ่ายอยุธยานะครับ เพราะว่าบักอึดก็อยู่เป็นช้างอยุธยา นะครับ หรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจ หรือเป็นช้างป่าหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจครับทุกคน อันนี้ผมก็กำลังแบบว่าไม่ให้มันตัวซ้ำนะครับ อันนี้ก็มาลงเจอมาลงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันเอาเกณฑ์อะไรที่แบบว่าช้างชนช้างแบบว่าเป็นตัวเดียวกันแล้วชนะนะครับ แต่ผมว่าน่าจะเป็นฝ่ายดีกับฝ่ายร้าย แบบว่าบักอึดฝ่ายดีกับ ตามะหูดเนี่ยฝ่ายดีแล้วก็ มะโรงนี่ฝ่ายดีก็เลยแบบชนะฝ่ายอธรรมหรือเปล่าครับ ธรรมะย่อมชนะอธรรมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นก้านกล้วยกับมะโรงนะครับทุกคน อันนี้เป็นศึกตั้งแต่เด็กน้อยแล้วครับ แต่ว่าในเด็กน้อยผมรู้สึกว่าก้านกล้วยจะ 4-1 นะครับ ชนะ ไม่รู้ว่าชนะหรือเปล่าผมก็จำไม่ได้มันนานแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้ ก็ไม่ได้ดูนานแล้วครับ คลิปแรกๆเลยครับที่มะโรงสู้กับก้านกล้วยครับทุกคน แต่ว่าในเกมนี้รู้สึกว่ามะโรงจะเป็นฝ่ายชนะนะครับทุกคน ต่อไปก็จะเป็นคู่ของชบาแก้วครับทุกคน โอ้โหยังไงก็ฝ่ายตามมหูดชนะอยู่แล้วครับ ชบาแก้วลูกรักของตามหูด แต่ว่าก้านกล้วยนี่สิครับ แพ้เจ้ามะโรงได้ไงไม่รู้ครับทุกคน หรือว่าผมปล่อยช้าหรือเปล่า ต่อไปเจ้ามะโรงกับไอชบาแก้วครับทุกคน โอ้โห สุดท้ายก็ยังไง สุดท้ายยังไงก็สู้แรงเจ้ามะโรงไม่ได้ครับทุกคน เพราะว่า เจ้ามะโรงนั้นตัวใหญ่มากครับ แบบสู้กับก้านกล้วยตั้งแต่เด็กน้อยก้านกล้วยก็แบบว่า ก็ยังแบบว่ามีทักษะหน่อย แต่ว่าชบาแก้วไม่น่ามีครับ ส่วนบักอึดกับชบาแก้วนะครับ โอ้ยไม่ไปนะครับทุกคน อันนี้ผมก็น่าจะให้ดูตอนแบบว่าช้างโตนะครับ เจ้าติ่งรูกับก้านกล้วยตอนโตนะครับทุกคน โอ้โหก้านกล้วยเก็บเรียบครับทุกคน ติ่งรูสู้ไม่ไหวจริงครับ อันนี้ผมก็กำลังพยายามแบบว่าหาพวกไอ ที่ ไอเทมตอนโตครับเพื่อจะได้แบบว่าเอามาให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน ต่อไปก็จะเป็นเจ้ารถถังนะครับ มาดูกันว่าจะเจอกับตัวอะไรครับ อันนี้ฝ่ายตามมหูดก็ได้รถถังไปแล้วนะทุกคน ต่อไปฝ่ายองศาโอ้โห น่าจะได้แบบว่าน่าจะได้เจ้างวงแดงนะครับทุกคน
ฝ่ายองศา
ยังไงก็สู้ งวงแดงไม่ได้ครับทุกคน แบบว่าต้องยอมนะครับ ถ้าไม่ใช่ก้านกล้วย น่าจะเอาไม่อยู่ครับ รถถังได้แพ้นะครับทุกคน ต่อไปก็จะเอา งานิน มันเจอกับติ่งรูนะครับทุกคน อันนี้ก็ฝั่งองศา ก็ไปเอางานินส่วนฝั่งตามหูก็เจ้าติ่งรู เมื่อกี้เจ้ารถถังแพ้ไปแล้วต่อไปเจ้าติ่งรูครับทุกคน มาดูกันครับ ว่าใครจะเป็นผู้ชนะครับ บักอึดเดินเร็วๆหน่อยครับบักเอิดนี่ครับผมก็ปล่อยนะครับทุกคน มาดูกันแต่ผมว่ายังไงงวงแดงก็ชนะครับ นี่ไงครับโอ้โห ติ่งรูถึงกับแบบว่าร้องเจี๊ยกเลยครับทุกคน <laughs> ตอนนี้ผมก็กำลังหาแบบไอเทมอยู่นะครับ แบบว่าเพื่อจะได้เอาช้างตัวใหญ่มาเจอกัน นี่ครับต่อไปผมฝั่งตามมหูน่าจะได้ก้านกล้วยนะครับทุกคน แล้วก็มาดูกันว่าฝั่ง หงสาวดีจะได้ตัวอะไรไปครับทุกคนก็มารอติดตามครับเอ้ยหงสาวดีก็ได้ก้านกล้วยเหมือนกันครับทุกคน เอาหน่อยแหละครับว่าก้านกล้วยตัวจริงจะเป็นใครกันแน่ระหว่างก้านกล้วยหงสาวดีกับก้านกล้วยไอ อยุธยาครับทุกคน ก็ตอนนี้บักอึดกำลังจะไปเก็บ ไอแหวนของก้านกล้วยอีกตัวนะครับ แล้วก็มาเจอกันหน่อยครับ มาดูกันว่าใครจะชนะครับทุกคน นี่ครับ เฮ้ยโอ้โหรู้สึกว่าจะเป็นก้านกล้วยหงสาวดีนะครับ ที่จะชนะไปในรอบนี้ครับทุกคน โอ้โหเสียดายจริงครับก้านกล้วยตัวปลอม ชนะก้านกล้วยตัวจริงเฉยเลยครับ <laughs> ต่อไปก็จะเป็นของเจ้ารถถังนะครับ รถถังจะไปเจอกับใครครับทุกคน ก็รอดูได้ครับทุกคน รถถังจะไปเจอกับใครก็ขออภัยที่แบบว่าบางเอ้ย รถถังเจอกับรถถังฝั่งนู้น ตัวไหนจะเป็นตัวจริงครับทุกคน โอ้โห ฝั่งอยุธยาเป็นตัวจริงครับทุกคน ฝั่งเจ้ารถถังตัวจริง แต่ว่าก้านกล้วยตาที่แล้วโอ้โห เหมือนจะตัวจริงสู้ไม่ไหวนะครับทุกคน ต่อไปเจ้าติ่งรูครับทุกคน เจ้าติ่งรูเจอกับใครครับทุกคน โอ้โห เจอกับเจ้า งานินอีก เอ้ยไม่ใช่งานินครับ ไอ้งวงแดงอีกแล้วครับทุกคน น่าจะโดนตะเพิดไปเหมือนเก่าครับทุกคน น่าจะสู้ไม่ไหวจริงๆครับ น่าจะแบบว่าซี่แงแก่ครับทุกคน <laughs> ก็ขอถ้าเกิดว่ามีแบบผิดพูดผิดพลาดประการใดหรือว่าเล่นขัดใจทุกคนก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่ารอบนี้ก็เป็นรอบแรกที่ผมแบบว่ามา ตัดต่อในคอมแล้วก็มาพากย์เสียงในคอมครับทุกคนก็ขออภัยด้วยครับ ก็อันนี้ผมก็ค่อยๆพัฒนาไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมก็เพิ่งได้คอมมา แล้วเกมก้านกล้วยที่เหลือผมก็จะพยายามลงคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ หรือว่ามาดู stream ผมแบบว่าใน TikTok ได้ครับ ถ้าผมจะ stream เดี๋ยวผมจะแจ้งเวลาอีกทีในไอ้ YouTube ครับทุกคน ต่อไปก็จะมาดูครับว่าโอ้โห ยังไงก้านกล้วยก็ชนะรถถังฝั่งนู้นอยู่แล้วครับทุกคน รู้สึกว่าตัวที่แข็งแกร่งที่สุดก็น่าจะเป็น ไอ้ ผมว่าน่าจะเป็นก้านกล้วยนะครับ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็นงา นินอะไรไม่ใช่ครับงวงแดงครับทุกคน ลองมาผมก็น่าจะว่าจะเป็นเจ้า ไอ้ ติ่งรูครับ แล้วก็รถถัง แต่ว่าผมก็ยังไม่ได้เอาติ่งรูกับรถถังมาเจอกันเลยนะครับ แต่ว่า ผมก็คิดว่าน่าจะเจอกัน น่าจะติ่งรูน่าจะชนะครับทุกคน ต่อไปก้านกล้วยกับงานนี้ครับ อันนี้ศึกของจริงครับทุกคน ศึกของจริงครับทุกคน โอ้โห สุดท้ายก็ชนะไปครับ เจ้าก้านกล้วย เหมือนตามแบบเป๊ะ คลิปนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe หน่อยนะครับ ถ้าเกิดทุกคนชอบคลิปต่อไปผมก็จะทำเจ้าก้านกล้วยไอเกมนี้ใน y8 อีกรอบหนึ่งครับทุกคนแบบว่าไม่ใช่เกมปล่อยช้างชนกันนะครับ อันนี้คือเกมต่อสู้เลยครับ ก็จะมีเจ้างวงแดงแล้วก็เจ้าก้านกล้วยนะครับ เกมนี้ก็ถ้าเกิดอันไหนที่ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยณที่นี้นะครับ ทุกคนแบบว่าอาจจะเสียงไม่ดีหรือว่าตัดต่อไม่ดีเท่าแบบว่าโทรศัพท์เท่าไหร่ แต่ก็ผมก็พยายามมากๆนะครับ เพราะว่าผมก็เพิ่งเรียนรู้เกี่ยวกับคอมพิวเตอร์มา แรกๆเลยครับทุกคนก็ผมก็พยายามตัดได้ประมาณนี้ครับทุกคนก็ยังไงก็ฝากติชมกันได้ครับทุกคนครับก็ขอบคุณครับ